เอาไล่หน่อยไล่หน่อย
อันนี้เราเก็บรวบรวมเพิ่มมาได้อีกก็ประมาณ 50,000 เศษ
อันนี้เป็นการมอบเพิ่มเติม โอเคครับเดี๋ยว
หน้ากาก 3M อีก200แล้วก็95
ทีมขยับนิดนึง
เพื่อมอบให้กับทางโรงพยาบาลศรีสะเกษ แล้วก็ขอขอบคุณ
วันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
สิ่งที่มามอบนะคือมีหน้ากาก 3M 200 ชิ้น แล้วก็ KN95 นี่30 ชิ้น แล้วก็เงินสดอีก 30,000 กว่าบาท ซึ่งเป็นมอบเป็นรอบที่2นะครับ รอบแรกเรามามอบไปแล้ว 100,000 บาท เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะ แล้ววันนี้เรารวบรวมได้มาเพิ่มก็เลยพากันมามอบเป็นรอบที่2นะฮะ กลุ่ม ศิษย์เก่าโรงเรียน สตรีสิริเกศและศิษย์เก่าโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยรุ่นจบมศ3ปี 2513 ครับ ซึ่ง
เป็นการระดมทุนยังไงมาครับ
ก็คือ พวกเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันว่าอยากจะช่วย บุคลากรทางแพทย์นะอยากจะระดมทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับพวกหมอที่เขาดูแลพวกเราอยู่นะ ซึ่งเขาก็เลยปรึกษากับผมซึ่งเป็นประธานรุ่น ก็เลยได้รวบรวมกันทางไลน์ต่างคนต่างส่งเข้ามาอาทิตย์เดียวก็ได้เงินแสนกว่าบาทครับ